สวัสดีครับวันนี้ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับหรือ เจ ดับเบิลยู พี นะครับ ส.เจริญชัยโลหะกิจวันนี้ทางร้านก็ จัดส่งให้กับลูกค้านะครับ คูณทวีนะครับ ก็ทางร้านก็ ทำโอนะครับวันนี้จะส่งให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการพรุ่งนี้นะครับ ทางร้านก็ เหลือเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ รุ่น ดี ซี หกสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นรถ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ขนาดนะครับความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ความยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับ วันนี้ทางร้านก็ จะจัดส่งให้กับลูกค้าคูณทวีนะครับ สนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับหรือ เจ ดับเบิลยู พี นะครับส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สองนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด สอง สาม หนึ่ง เก้า หกนะครับ หรือ จะเป็นเบอร์ติดต่อ โรงกลึงนะครับ หรือส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สามารถติดต่อได้ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับ สวัสดีครับวันนี้ทางร้านก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสาลีลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งมอบให้กับบริษัทจอห์นเดียร์นะครับแทรกเตอร์จำกัดนะครับ หรือคูณทวีแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้จะเป็น รถลากรถเกี่ยวข้าวนะครับตัวนี้ ใส่ ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับวันนี้ก็จะส่ง ดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทางบริษัทก็จะจัดส่งมอบให้กับลูกค้าแต่เช้านะครับทางร้านก็เลย